ยกกองมาถ่ายทำกันถึงเขาใหญ่กับฉากงานแฟร์ของโรงเรียนวิกตอเรียคอนแวนต์ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสีสันของละครนางอาย เพราะว่าฉากนี้ได้นักแสดงหนุ่มสาวของทั้งสองโรงเรียน รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองมาเข้าฉากด้วย ซึ่งการเซตฉากในวันนี้ นอกจากจะทำให้เหล่านักแสดงนึกถึงงานแฟร์ของโรงเรียนจริง ๆ แล้ว แต่ละคนก็ได้แต่งตัวสวยหล่อท้าแดดกันอีกด้วยค่ะ
คือเด็กโรงเรียนหญิงก็จะตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่คือเป็นครั้งเดียวของปี เป็นโอกาสเดียวของปีเลย
ที่จะ
ที่จะแต่งตัวแบบที่จะแข่งกันแต่งตัวสวยๆแบบนี้ค่ะ
ก็ร้อนครับ <laughs> ดูจากชุดได้ฮะ แต่ก็โอเคครับ เหมือนที่คาริบอกว่ามันก็พอมีลมบ้างครับผม แล้วก็วันนี้ก็มากันหลายคนก็สนุกดี
บรรยากาศเหมือนเหมือนงานประจำปีโรงเรียนจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆที่เราไปงานโรงเรียนเราก็อยากจะแบบเฮ้ยนี่คืองานเด็ดของปีเราจะต้องแต่งตัวจะต้องทำผมแบบทุกอย่างต้องเป๊ะแล้วก็ไปเที่ยวเล่นตามซุ้มกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ซึ่งงานนี้ผู้กำกับพี่เหมียวปวรรัตน์ก็มาติวเข้มคิวของนักแสดงแต่ละคนไม่ให้พลาด เพราะว่ามีรักสามเศร้าเกิดขึ้น ระหว่างนางสายสุดาและคำพล โดยแก๊ปจักรินรับบทคำพล แอบชอบนางหรือว่านางเอกนิชา ส่วนคาริสารับบทเป็นสายสุดาแอบชอบคำพล ซึ่งทั้งสามคนต้องมาเล่นโยนห่วงด้วยกันและเกิดเป็นรักสามเศร้า
เหมือนเป็นรักสามเศร้าคือเราไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยแต่คนนี้คนนี้ชอบนางแล้ว
ใช่ครับ
แล้วคนนี้ก็ชอบคำพลอีกทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอยู่ในงานก็โยนห่วงเล่นกันอยู่สองคนเนาะคนนี้เขาก็อิจฉา
เป็น moment ที่โหดร้ายที่สุดกับการที่แบบตื่นเต้นได้อยู่กับผู้ชายคนที่เราชอบใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายหันมาบอกว่า ช่วยจีบผู้หญิงอีกคนนึงให้หน่อย ซึ่งเป็นเพื่อนเราเรารู้สึกว่าแบบ โอ้ไม่
ก็ยังไงก็ฝากฉากนี้ด้วยค่ะเป็นฉากที่จะเกิดรักสามเศร้าเกิดขึ้นว่า สายสุดาจะงอนคำพลยังไงแล้วคำพลจะให้สายสุดาช่วยอะไรยังไงบ้างก็ต้องติดตามค่ะว่ารักสามเศร้าของพวกเราเนี่ยจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามค่ะ
ติดตามรักสามเศร้าของทั้งสามคนได้ว่าสุดท้ายจะลงเอยอย่างไรในละครเรื่องนางอาย ซึ่งตอนนี้ได้ถ่ายทำไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ศยานันท์ช่อลำเจียกรายงาน